สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PIGCEL นะครับผม แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาทำการเล่นรถคลาส D ใน rank นะครับผม ผมจะขึ้นแรง Plat แล้วแหละ ผมเลยอยากเล่นอะไรพี่เล่นพี่เล่นหน่อยนะ <laughs> โดยการเอารถคลาส D นะครับ นี่เลยคันนี้เลย ที่มันให้มาตอนเริ่มเกมนะครับ มาไต่แรงนะครับ ทั้งหมด3แมตช์นะครับ ดูว่ามันจะ <laughs> ขึ้นได้หรือเปล่านะ โอเค 3 2 1 ไปเริ่มมาได้สวย perfect ครับ <laughs> เฮ้ยแต่รถมันก็เอาเรื่องอยู่นะ ที่ผมโอ้โหมันชนกันยับ ที่ผมจะทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็น โพสต์หนึ่งในกลุ่มนะครับ บอกเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ว่า มันเป็น เกมที่เทพทูเท่านั้นถึงจะอยู่ได้นะครับ คือแบบถ้ารถมึงแรงคือมึงชนะอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะเอาคลิปนี้มาทำให้ดูนะครับ ว่ามัน ก็ต้องใช้ฝีมือนะครับผม แต่ถ้าคนรถแรงด้วยแล้วก็ฝีมือโหดด้วยก็คือว่าชนะขาดนะ แต่ว่าอันนี้ เราเอารถคลาส D มาเล่นให้ดูไง เข้าใจไหม เมื่อกี้เกือบเลี้ยวไปทางลัดแล้วไงถ้าเมื่อกี้เลี้ยวไปทางนั้นนี่ผมชนเลยเนี่ย คันแรกนี่มันเร็วจริงๆ เอารูป ตัวละครตัวเองมาเป็นโปรไฟล์ ทำไมมึงอินดี้จังวะ เฮ้ยแต่ตอนนี้เราขึ้นนำแล้วคุณผู้ชมพูดเพลินเพิ่งจะเห็น ตอนนี้ PIGCEL อยู่ที่1นะครับ มาครับ PIGCEL กับรถคลาส D ในการขึ้นแรง Platinum ของเขา แต่ว่าเล่นคลาส B อัพเต็มมาตลอดมาเล่นคลาส D นี่คือแบบ เห็นความต่างเลยนะว่าอุ้ย อุ้ย <laughs> มัวแต่พูดชนซ้ายชนขวาชิบหายแล้วคุณผู้ชม แม่งขึ้นนำมาแล้ว ไม่ใช่มันขึ้นนำมันตีคู่มาแล้ว มันมาติดๆว่ะมันมาติดๆว่ะ จังหวะนี้โอ้ผมต้องที่1ว่ะ ไม่ที่1ก็ติด1ใน3ก็ได้ผมจะได้แรงขึ้นได้นะ ไปครับไปครับไปครับ โอ้โห เบอร์2มันตามมาติด มึงจะตามกูมาติดกันมาแล้วเพื่อน เอ้ย โอ้ยจะชนะแล้วโอ้โหเส้นชัยอยู่แค่ตรงหน้าครับ finish อยู่แค่ตรงหน้าเลี้ยวซ้ายไปก็เจอแล้ว โอ้ยเขาพลาด เขาพลาดว่ะจังหวะเมื่อกี้เขาไปชนขอบ ผมเลยชนะนะ ที่1ว่ะ โอ้ยแต่ตานี้เอาเรื่องอยู่นะครับเข้าเส้นชัยทุกคนแหละ นี่ รถคลาส D ของเราสีสันสดใส มาได้มา1ติ๊กถูกแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันหูย ตัสเตอร์71
10 seconds later.
3 2 1 เกมที่2มาเลยครับผมมา ด่านนี้ผมมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะเห็นไอ้แผ่นฟ้าๆป่ะเรา drift ทีหนึ่งปึ๊ดอย่างนี้ drift ทีหนึ่งปึ๊ด ปึ๊ดไปเรื่อยครับพอได้ในตันแล้วก็หยุด drift นะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นนำตรงทางเนี้ยนะคอยดูนะเห็นปะเห็นปะ ถ้าเป็นรถคลาส B นี่นำมาแล้วนะแต่นี่เป็นรถคลาส D ไง คือการทำอย่างนั้นมันเป็นทางดิ่งลงนะครับถ้าเรามีเทอร์โบติดเนี่ยมันจะทำให้รถเราเร็วมากนะเมื่อกี้ ที่ผมไม่ทำแบบกระจึกกระจึกอย่างนั้นคืออาจจะโดนเขาแซงไปตอนทีแรกนะครับแต่ว่า พอถึงทางลงอ่ะเรามีเทอร์โบติดเราได้เปรียบเขาแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้กูอยู่ที่4ชิบหายเลย ขอ1 ใน 3ก็ยังดีเพื่อน เอ้ยยังอยู่ที่4อยู่ทำไมมันโหดกันจังวะ ไม่เกี่ยวกับรถครับเราอย่าไปว่ารถครับเกมนี้ไม่ได้เกมเทพทู ผมจะลบคำสบประมาทที่บอกว่าเกมนี้เป็นเกมเทพทูออกให้หมด ไปครับไปครับ โอ้โหช้าจัดเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ดิฟผิดนะครับ นี่ตรงแผ่นตรงนี้ทำให้ดูใหม่ ตึ๊ด1ตึ๊ด2ตึ๊ด3นี่นะครับแล้วเราจะมีเทอร์โบนะครับแล้วก็เราก็ติดตอนทางลงแบบนี้ครับผม ว้าไงตีคู่มาได้เลยครับ โอ้ยมันสลับอยู่ระหว่างที่3กับที่4ผมจะทำได้หรือเปล่าวะ เอ้ยต้องรอให้ได้อุ้ยชนไม่ชนอะไรตามเขาลูก โอ้ ไอ้บ้าเอ้ยผมจะทำได้หรือเปล่าวันนี้ ต้องได้สิวะ ไปครับไปครับ ติดเก็บเทอร์โบไว้ติดตรงนี้ครับ แซงมาแล้วครับผมที่3แล้วอ่ะเอาอ่ะ เส้นชัยอยู่แค่เอื้อม super drift ครับ โอเค เฮ้ยได้อยู่เนี่ยตาเนี้ย โหถึงจะมีคนโหดเยอะแต่เราก็ได้อยู่พ้นนี่ไปก็เส้นชัยแล้วเส้นชัยแล้ว เรียบร้อยครับ เกมที่2ผ่านไปแบบ หวุดหวิด White Phantom ครับรถคันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะมันก็แรงอยู่นะถ้าเทียบกับ K24 อ่ะ มา อันที่2มาเลยครับเครื่องหมายติ๊กถูกที่2มาแล้วไปเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่3ครับ
10 seconds later.
3 2 1ไปครับผม ด่านนี้ผมโคตรชอบเลยนะเนี่ย ผมต้องได้ที่1ถ้าไม่ได้ที่1ก็ขอติด1ใน3โอ้โหเริ่มมาโคตรชอบกูโดนจังๆ ไม่น่าโม้ไปเลย เฮ้ยแต่ได้อยู่ครับเราต้องแก้เกมครับ แก้เกมด้วยการ WCW ตอนเข้าโค้งไปให้ตลอดครับผม โหแต่ คันนี้เทอร์โบมันสั้นมากเลยอะ ปกติคือแบบผมติดเทอร์โบรถเกรด B คือมันจะพ้นตรงเมื่อกี้มาแต่นี่คือมันไม่ถึง ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้อยู่ที่ 4 อยู่ อุ้ยคันนี้พลาดอ้าวคันนี้พลาดก็มีโอกาสที่เราจะแซงครับ โอ้โหพลาดอีกชนอีกเรียบร้อย นางปีกทองโดนแล้วแน่แล้วเขาก็เลี้ยวพลาดด้วย <laughs> เสร็จเราครับมาตอนนี้เรายาวๆครับเราจะไม่ให้ใครแซงเราไปได้อีกแล้วWCW ไปครับ เนี่ยรถเกรด B อ่ะมันจะเลยตรงเนี้ยเนี่ยแต่นี่มันไม่ถึงอ่ะ โอเคตรงนี้เราอย่าพลาดครับ ได้อยู่ มาตอนนี้ผมชนะแหละ แรงแพทรอผมอยู่ โอเค โอเครอบ3ครับ ด่านนี้3รอบว่ะ โอเคได้อยู่ครับ อยู่ดีก็ขึ้นมาเป็นที่2ครับ โอเคป่ะ จังหวะนี้เส้นชัยอีกแค่นิดเดียวครับ พ้นตรงนี้ไป ก็เส้นชัยแล้วหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่ใช่วะเดี๋ยวต้องอีกดิฟหนึ่งครับ ข้างหน้านี้นะ พ้นที่ไปก็เส้นชัยแล้วคุณผู้ชม เอ้ยที่2รออยู่ finish 87
Gas pedal, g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 as pedal. And you already know me, SAGE. Gas pedal.
เฮ้ยแรง Platinum รอผมอยู่ครับ ในที่สุดผมมาได้ไอตัวพูดนั่นแหละนะ พูดไอตัวที่มันบินบินอยู่ตรงหัวไหล่อ่ะ มันสวยจัด ฮ่าฮ่าฮ่า PIGCEL ครับที่2ครับ Platinum แล้วโอ้โห โคตรเสียวเลยรถคลาส D มาไต่แรงเนี่ย ตัสเตอร์เป็นอันดับ1ด้วยครับ56นะ เรานี่มันเจ้าแห่งตัสเตอร์จริงๆโอเคครับได้มาแล้ว Platinum พร้อมกับพูดตัวจิ๋วนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมนี่นะรถคลาส D แต่งก็ไม่ได้ด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ